วันนี้จะผัดหมูสามชั้นแบบโคราชนะคะ
จ้า
ผัดใส่กระเทียมใส่พริกป่น อันนี้เราจะรวนให้มันเหลืองๆกัน ใส่น้ำมันเป็นหัวเชื้อไปนิดหน่อย แล้วน้ำมันมันออกจากนี่แล้วมันจะ ราดเข่ามันจะหัวมันตึ๊บวันนี้ตักราดคนละจานละจานนะ โอ้ยลูกเอ้ยหมากระได เดี๋ยวมาดูต่อเด้อว่าจะ ทำจังได ขาสั้นจะด้วยกูก็ได้ อย่างหอมเลยแหละข้าวเข่าเนี่ย ข้าวน้ำมันก็อร่อยเลย เดี๋ยวเราจะให้เหลืองอีกนิดนึงนะฮะ ให้น้ำมันมันอ่อนนิดนึง เดี๋ยวเราถึงจะมาปรุง รสชาติกัน โอเค หมูได้ที่แล้วนะคะทุกคน ฉันจะใส่กระเทียมไปเลยลงพัด อันนี้ไปทำกินได้เด้อเนี่ย กินอาหารของคนโคราชก็เขาทำกินเขาชอบทำกินแบบนี้แหละ เอาอย่างอร่อยเลยคลุกราดเขาราดเขาเพิ่มน้ำมัน น้ำมัน อร่อยมาก โอเค เราจะใช้เป็นพริกป่นเด้อ คือเราจะไม่ทำเผ็ดมาก ก็ประมาณ
หอมมากเลยนะ
นี่ก็ประมาณเนี่ย
อืม
โอเค ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงพอให้สีมันสวยหน่อยหนึ่ง พอให้สีมันอำลำแต่อย่าใส่เยอะนะ กลิ่นมันจะไปกลบความหอมของหมู
จ้ะ
เออ
เตรียมถ้วยข้าวตัก
นี่กระปุกน้ำตาลที่น่ะที่มันเขียนว่าเขาครัว เนี่ย ปุ๊บเนี่ยลืมไป อันนี้อาจารย์ชูเด้อ
จ้ะ
เออ นี่นะปุ๊บกระปุกใหญ่นะเออ อืม โอเค อ่าน้ำตาลนิดนึงนะคะทุกคน มันถึงจะแม่นแนวมันนะ เสร็จแล้ว
ไม่ร้อน
เร่งไฟให้แม่หน่อยนะ
เร่งแล้วแม่เร่งแล้ว
จะใส่ ใส่น้ำปลาค่ะ ของแซ่บของนัวอยู่ตรงนี้ มันจะหอมมาก
เพื่อขาวเพื่อเปล่า
อืม
อืม
สุดท้าย ใบมะกรูดฉีก ใบมะกรูดหั่นซอย
อืม จริง
กินค่ะทุกคน อ๋อ อ๋อ
เป็นไงล่ะคะ
ปิดไฟ มาเขามา เดี๋ยวทุกคนมากินข้าวเด้อตักสลัดคนละจานละจาน พอ เรียบร้อย นั่งล่างมือกินข้าวก่อน จะได้ทีเดียวจบ หมอนเอ้ย แกะ